สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนะก็มาประชาสัมพันธ์นะนะฝากข่าวนะครับฝากช่องนะครับนะสำหรับช่องที่พวกเรากำลังทำคอนเทนต์กันอยู่ในตอนนี้นะครับยังไงใครชอบชื่นชอบนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นทีมใหญ่นะครับนำมาพูดคุยกันนะทุกวันเสาร์และวันจันทร์นะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับเจอกันได้ทาง MatchDay Mania นะครับทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับยังไงฝากไว้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วมาพูดคุยกันสนุกสนุกนะครับสู่วันเสาร์นะจะเป็นก่อนเกมนะครับส่วนวันจันทร์ก็จะเป็น reaction หลังเกมแล้วก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆกับประเด็นการสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมนะครับในช่วงนี้ตลาดซื้อขายกำลังมานะครับสถานการณ์ของแต่ละทีมเป็นอย่างไรบ้างบนตารางพรีเมียร์ลีกนะครับกับเส้นทางในการลุ้นแชมป์ของหลายๆทีมลิเวอร์พูลก็กำลังดีแมนซิตี้กำลังกลับมานะครับมีอะไรให้น่าพูดคุยเยอะแยะมากมายนะครับมาติดตามกันได้ถึงผมจะเป็นแฟนแมนยูแต่เราพูดคุยได้ทุกทีมนะครับมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ